ค่ะทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตามคาดนะคะก็เบรกกรอบแนวกรอบบนของ ascending triangle ก็คือสามเหลี่ยมอย่างนี้ไปแล้วนะคะก็เบรกไปเรียบร้อยแล้วก็สำหรับระยะอันนี้ถือว่าเป็นภาพบวกในระยะกลางถึงยาวนะคะแต่ว่าช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงก็เลยมองว่าระยะสั้นก็อาจจะมีการพักฐานอีกครั้งหนึ่งก็การพักฐานเนี่ยถ้าเผื่อมันไม่ได้หลุดตรงแนวที่มันเบรกไปที่ 3,450 เหรียญก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีนะคะก็ถ้าเผื่อยืนตรงนี้ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อซึ่งก็เรามองเป้าหมายถัดไปที่ 3,720 เหรียญนะคะสำหรับการ breakout รอบนี้ค่ะ
โอเคอ่ะพี่เมย์สรุปขยับจาก 3,600 ให้ละนะครับ เป็น 3,700 ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะ เป็นเรียกว่าเป็นเทรนด์ที่มันยัง let profit run ได้นะครับ แล้วก็วางจุดต่างๆไว้นะครับ ไว้ให้แหละนะครับ แต่เดี๋ยวเทคนิคถ้าจะเทรดยังไง แล้วก็คนที่จะเทรดอาจจะฟิวเจอร์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคุยกับคุณโน้ตด้วยนะครับ